โอ้ภาพมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ต้นโพ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์หลังองค์พระธาตุพนมนะคะ เชิญทุกคนขอพรได้นะคะ
น้องน่ารักเนาะ อุตส่าห์มีใจเอาพระมาให้ลุงพล่ป้าแตนแบบ
ใช
แล้วก็อยากจะบวชเรียนด้วย
เป็นองค์ที่หายากด้วยนะคะเนาะ
เป็นองค์คือเขาไม่สร้างแล้วค่ะรุ่นนี้
ใช่
สบายดีเหรอ จำได้อยู่อ่ะ
อ้าวเจอเพื่อนเก่าแล้วลุงจิมมี่เจอเพื่อนร่วมอาชีพแล้ว ลุงจิมมี่
ฮะโอ้วันเสาร์เลยจริง สวัสดีครับ แต่ว่าผมตอนนี้ทำอย่างนี้นะ ร้านเสื้อ อ่า เพื่อนเก่านะ 200ครับ
เฮ้ยเป็นใครใครเนี่ยรู้จัก
200ครับ200ครับ200ครับ ต้องให้เขาถ่ายป้า 200 ป้า
เขาถ่ายให้ได้แล้วเนี่ย
เอานี่เด้อ
วันนี้เรามาทำบุญ
ป้าแตนป้า
ป้าแตนมาถ่ายรูปก่อน
รอแป๊บนึงค่ะ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
เดี๋ยว
ป้าแตนด้วย
เอาช่าง โอเคครับเรียบร้อย มาเอากล้องแม่ก่อนกล้องแม่ก่อน
ถ่ายรูปไหมครับ ถ่ายรูปไหมครับ อะไรครับที่นี่ ถ่ายรูปไหมครับ อาชีพเก่าครับถ่ายรูปไหมครับ
แต่บังเอิญ
ถ่ายรูปไหมครับ
บังเอิญมาเจอหมู่ผม
ได้เลยค่ะ
ผมรู้อีกว่ายี่ห้อกระดาษนี้สั่งที่ไหนนี่
นี่
กล้องรุ่นไหนแบบไหนเลนอะไร แล้วดื่มน้ำมากๆนะคะ ทำคลิปกาแฟและโตโน่อ๋อเขามายังครับโตโน่กับกาแฟถึงกกอกหรือยังเนาะ ส่งข่าวมาหน่อยเด้อ
มันหล่อใช่ไหมคะลุง
โอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่หรอกคุณที่เหลืองข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่ลุงพลมันเนี่ย
หล่อจริงเหรอ
อ้าวจริง ตายแล้ว
เวลารูปประวัติ
ไปแล้วครับป้าแตนไปแล้วครับป้าแตนไปแล้ว ป้าแตนไม่รอแล้ว บอกตายแล้ว
เสานี่เสาดูดสัญญาณมีจริงเหรอ
น่าจะ
ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณคำกองขอบพระคุณนะคะ วันนี้รู้สึกดีจังเลยได้มาทำบุญนะคะ
อันนี้ลุงพลก็กำลังจะเดินไปที่รถนะคะ เพื่อจะกลับที่กกอก
สองประตู ส่วนที่เหลือคือ เก็บ